ถ้าใครต้องการอยากจะหากระทะดีๆ สักใบนะคะ ในการทำอาหารดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพด้วยต้อง Korea King รุ่น Diamond X Series นี่เลยค่ะ เคลือบด้วย Green Shield Technology ค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเหลี่ยมเพชรแบบนี้นะคะ เจ้าแรกของโลกค่ะ สวยมากหรูหรามาก
โชคดีมากเลยนะคะ ที่พี่ได้มาเจอกระทะ Korea King
โอ้โหชอบมากนะมันเป็นเหลี่ยมๆมาเหลี่ยมเพชรอะสีทอง
กระทะเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะเพชรทั้งกระทะเลยค่ะ
ชอบเพราะว่าร้อนเร็ว
เราบางทีเราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับไฟกลางก็สามารถทำอาหารทำกับข้าวเนี่ยสุกไวใช้เวลาไม่กี่นาที
ลองใช้นะครับผมก็รู้สึกได้นะครับว่ามันลื่นลื่นปืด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 เวลาผัดนะครับไม่ใส่น้ำมันเลยไม่ติดกระทะนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ง้อน้ำมันเลย อาหารของพี่คุณแม่ที่ทำมาอร่อยอร่อยมากๆ
ที่สำคัญนะครับสามารถลดเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับเวลาเช็ดทำความสะอาดก็ง่ายง่ายนะครับ
กระทะรุ่นใหม่นี้นะคะ ดีแน่นอนค่ะ
อย่างเงี้ยไม่ใช้ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ถ้าได้ใช้กระทะ Korea King Diamond X Series แล้วเนี่ยจะลืมกระทะใบเก่าไปเลย
ถ้าใครนะคะอยากจะหากระทะดีๆ สักใบนะคะ ในการทำอาหารแล้วก็ดูแลสุขภาพ ต้อง Korea King รุ่น Diamond X Series นะคะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ at Korea King ค่ะ ต้องมี at ด้วยนะคะ